ไม่มีเวลาแต่รู้สึกนะ มีอาการอึดอัดแน่นท้องไปหมด คุณมีปัญหาเรื่องนี้ไหมอือหือ แต่ละคนเนาะมัวแต่ยุ่งกับงานแล้วไม่มีเวลาคุณมีปัญหาเรื่องนี้นะ คลิปนี้มีคำตอบให้คุณ หลายท่านนะ คุณสังเกตหรือเปล่า ถ้าท่านกินอาหารโดยเฉพาะพวกเนื้อสัตว์ทั้งหลาย ไอติมของหวานหวานโรตงโรตีที่หวานหวานทั้งหลายนะ ส่วนมากนะ จะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดแน่นท้องไปหมด ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องนี้ เพียงแค่คุณกินสับปะรดน่ะ แต่ขอให้เป็นสับปะรดที่แบบว่ายังไงอะออกอมเปรี้ยวหน่อยนะ กินหลังมื้ออาหารแค่คุณกินแค่ชิ้นสองชิ้นเนี่ย ชิ้นเป็นเสี้ยวๆของเขาอะนะ คุณกินแค่นั้นน่ะ แต่คุณทำต่อเนื่องหน่อยนะ อาการอืดแน่นท้องของคุณตรงเนี้ยหายได้ดีมาก ไม่เพียงแต่สับปะรดนะ เอ่อ ผลไม้เปรี้ยวๆทั้งหลายเนี่ยช่วยได้ ไม่ว่าจะเป็นส้ม สตรอเบอรี่ พวกนี้คุณไปสังเกตเถอะ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกอืดๆนะ ผลไม้ที่แบบออกรสเปรี้ยวๆพวกนี้ช่วยเหลือคุณได้นะ เพียงแต่พี่หมอก็พูดเลยนะ กินต่อเนื่องหน่อย กินต่อเนื่องหน่อย ต่อเนื่องหน่อย ช่วยได้เลยนี้ คลิปนี้ก็เลย เอาใจสำหรับหนุ่มๆสาวๆที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่เนาะนะปัญหาเรื่องสุขภาพนะ มีความสำคัญที่สุดนะ โดยเฉพาะช่วงนี้โควิดโควิดเข้ามาเยอะอะนะ คุณต้องดูแลสุขภาพให้เป็นอันดับหนึ่ง ถ้าไม่อย่างนั้นนะ ถ้าสุขภาพคุณไม่แข็งแรงโควิดมากระทบนิดหน่อยนะ ทำให้คุณโอ้โหต้านไม่ไหวนะ อาจจะทำให้คุณแบบแย่ไปเลยนะ พี่หมอแนะนำให้คุณดูแลสุขภาพให้เป็นอันดับหนึ่งนะ โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้นะ ใครๆหรือหลายๆท่านเริ่มมาให้ความสนใจกับสุขภาพ อย่ามัวแต่มุ่งหางานทำเงินหาเงินอยู่นั่นนะ คุณต้องดูแลสุขภาพนะ คลิปนี้แนะนำนะ สุขภาพเกี่ยวกับเรื่องอะไรดี วันนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรดี เกี่ยวกับเรื่องอะไรดี นี่เรื่องนี้เลย ใครมีปัญหาเรื่องอ่ารู้สึกว่าหายใจไม่อิ่ม หายใจไม่โล่ง บางคนเหมือนหายใจไม่ออกตอนนอนนะ แล้วที่สำคัญตรงไหนตรงไหนรู้ไหม กลางคืนน่ะนอนไม่ค่อยหลับอ่ะ นอนไม่หลับกระสับกระส่ายไปหมดเลยนะ จะหายใจแต่ละทีนะ โอ้โห ต้องถอนหรือสูดหายใจลึกๆอย่างนี้ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องนี้ คุณนึกถึงเบญพชร พี่หมอเนี่ยให้คำแนะนำกันหลายหลายท่านเลยนะ หายได้ดีมากๆเนี่ย คุณจะหายหรือไม่หายเนี่ย ขึ้นอยู่การตัดสินใจของคุณนะ เมื่อไหร่ที่คุณอยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงหรืออยากหายแล้ว คุณสามารถโทรเข้ามาโทรเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก เบญพชรค่ะ